กดเลย กดแล้วบอก คือเราเพียวๆโบกหนึ่งมาก่อน ของไม้พัชรี บ่รู้ว่าแก เอามาให้500 แบ่ง500แกพันแก้วให้เมื่อกี้นี่ มันหมายถึงอีหยังบ่เข้าใจเลย แต่ว่าทั้งๆที่เขาบ่ทันได้ผูกแขนมันเลยเนี่ย บ่ทันได้ผูกแขนหลานชายเลย งานบวชทำบุญ แต่ว่าไม่เอามาให้แล้ว500คือจั่งมันข่มเฮานี่แหม ยังบ่รู้เลยว่าสิไปทำบุญผูกแขนเท่าใด มันเป็นแผนการของมันก็บ่จัก ได้ถามมัน ไปทำบุญ
ฮะ บอกเลยว่าไป
ไปผูกแขน
เอาไปผูกแขนนาค ไปผูกแขนนาค
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
500 ว่าอันผูกแขน
นั่นว่าแล้วว่า เพลงผู้ใดนี่
เพลงแม่พัชรี เราผู้ดีอะ
น้องสาว น้องสาวได้นี่
คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้
รอคิวไปก่อน
สิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลด เขาอยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคนใหม่สา ร้องได้ไหมคะ นิสัย ขึ้นนำอำลา ขึ้นฮอดถ้อยคำ ขึ้นฮอดเวลา ขึ้นเห็นตลอดเวลา ขึ้นเห็นเขา โอ้ บ่เจ็บใจ สาเป็นยัง ปากบอกว่าสั่ง แต่ยังใจอ่อน ยามสิกิน สินอน หำฮีหำอ่อน เกิดฮอดวังวัง คงใจยามใด สิเป็นสิตาย ใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่ง แท้นอหัวใจนิสัยบ่ดี ขอบคุณค่ะ
รอที่จะผูกแขน
ขอเสียงคนมักม่วนนะคะ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องแบบฉบับหมอลำซิ่งสาวหีใหญ่ใหม่พัชรี สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่ามาคอนเสิร์ตเมืองวังหันนี่บ่ทันได้โดนปานใดเด้เนาะ จ้า บ่ทันได้โดนปานใดมาอีกแล้ว พี่น้องบางคนเดี๋ยวมันเพื่อนมาอีกแล้ว อีใหม่พัชรีมันมาอีกแล้ว อยากจะบอกพี่น้องว่า เอ้า คือมาอีสานตะวันแดงของเฮาดูแท้นะคะ แต่ที่จริงแล้วใหม่พัชรีนะคะ เป็นเมียน้อยของเฮียเองค่ะ หยอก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  มาหาพี่หาน้องในรอบนี้นะคะ มาหาด้วยความคิดฮอดคิดถึง คิดฮอดกันบ่คะ
ผูกแขน ผูกแขน
วันนี้ไม่เมาไม่ให้กลับนะคะ โอเคไหมคะ พี่น้องบางคนอาจสิบ่ทันได้รู้จักใหม่พัชรีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสอยสักบาทก่อน สอย สอย พี่น้องฟังสอย สอย สอย พี่น้องฟังสอย พี่น้องคลองตันบางคนบ่รู้จักใหม่พัชรี บัดถืกเขาสี นิสัยบ่ดี เขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีหยัง น้อหัวใจคือจังห่วงหา สอย สอย พี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวามไปไผ พี่น้องเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่รู้จักใหม่พัชรี กะซ่าง บ่แม่น บ่แม่น กะซ่างบ่ได้ ถือว่ารายงานตัวกับพี่กับน้องกันแล้วกันนะคะ พี่น้องบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักใหม่พัชรี บางคนก็มานำหมู่ อาจจะว่า โอ้ย ไปเบิ่งคอนเสิร์ตใหม่พัชรีเป็นหมู่ก่อนหน้า ขออนุญาตแนะนำตัวกับพี่น้อง ก็มาร้องเพลงกับบ่ได้มากินเหล้าค่ะ สายตาสอดส่องนะลูก เออ ลูกชาย ลูกชาย ถ่ายรูปบอกค่ะ ค่ะ เจ้าคือลิ้นเหล้าหลาย ปานสามล้อถืกเลขใจใหญ่ เหล้าที่ดีคือเหล้าฟรี ขอบคุณค่ะ ค่ะ เขาบอกว่ากินเหล้าแก้ว เพื่อลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามมาสนว่าโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาคง
กับไม้พัชรี
แจ็คสันเขาสิบอกว่ายิ่งกินยิ่งหีเขียว
กับหลาน ไม้พัชรีนะบวช
บางคนอาจจะบอกว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้การขับขี่ลดลงแต่สำหรับใหม่พัชรีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือทำให้หีเขียวมากกว่าเดิม
ผูกแขนไป 2,000
นะคะ
ไปไฟแล้วบอก
ค่ะ
เอาโน้ตบุ๊กไปไฟ ขอไป
แต่ซื้อกินยังซื้อกินดอกอันนี้ผู้จ้างกินเนาะ จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตุ๊ก
ไล่ยกค่ะ
เดี๋ยวขอรหัสไฟใส่รถ
น้องไล่ยกค่ะ จ้าตุกติกหน่อยหมอยล่ำดาบค่ะ พี่น้องบางคนอาจสิมองว่าตุกติกหน่อยเป็นแฟนไม้พัสลีเป็นผัวไม้พัสลีที่จริงก็แมนนะคะ เราเป็นลูกไม้พัสลีค่ะ บางคนแบบที่ว่าเอ้าก็สิว่าเป็นลูกก็ที่ว่าเป็นลูกก็มันโดดนมกูนะ เอ้าคือไปได้แบ่ง500มาแต่ใส่ คือได้กินเอาแบ่ง500เอ้าบ่บอกหลายใหญ่ห้างในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ พาพี่น้องมวนพี่น้องยาวกันต่อ โอ้เดี๋ยวกินเด้อเดี๋ยวกินเด้อเดี๋ยวกินเด้อเราเด้อ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน ยาวสักวันยาวสักวัน แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาหลบเงา รักมือไม่สุดหนาวฮักเขาบอกเธอเก่าแล้วไอ้ควงไปมาเพียงแอคท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบื่อใจยานมาแล้วแนวเหมือนอ่านนัดมา หาแต่บอกลา ก่อนพี่น้องก่อน มาเล่นหลายแต่ยัง เฮ้ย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  พระอาทิตย์ขึ้นไกลในสยาม เที่ยวงามงามเมื่อนี้เมื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงก็เวมาสาวคงเจียมไม่ได้คงเดินมา ยืนเทินฟ้าเปิดแก้มลาไว้ มีไม่จอยบ่สมรอย คำสัญญาว่ามีความหมายจักน้อย ว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลง ตัวให้คอยน้ำตาย้อย เอ้ เยอะฟังข่าวให้ไปมาส่งเงินนำเด็กนอกว่าเรามาทางเธอใส่ไม่นับต่อยนี่ในทุกแก่เปิ้นมาเป็นบ้านกันเลิกจ้ะคนมาพาน้ำตายาลังปีข้างทางลงผสมน้อง วันแดงโอลา
ตอนนี้ ว่าจะอัปโหลด
อาแต้มสดใสบอกให้นะ
ภาพลาบนะ ภาพลง ใน
มีคน
เจอไปโบนี่ไงไหมเพิ่น
มาเยอะแล้วนะ ที่หา ถ่ายรูปก็เป็นทาง
ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ
ใส่ประมาณแดงคือสีแดง
ไปแล้ว